พาไปแลผู้ค้าสลากพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ เขาเห็นด้วยค่ะเทรัฐบาลจะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังแก้ปัญหาจำหน่ายเกินราคา แต่ว่าก็ยังมีผู้ซื้อบางส่วนนะคะที่ต้องการซื้อเลขชุดไล่ใบ โดยผู้ค้าค่ะก็ต้องหาซื้อจากยี่ปั๊วซึ่งราคาสูงค่ะ ผู้สื่อข่าว NBT ของเรานี่แหละค่ะ ลงพื้นที่สำรวจการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ย่านถนนนครในตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ก็พบว่าแผงสลากบริเวณดังกล่าวค่ะ ยังคงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา 80 บาท ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยอาจจะไม่คึกคักค่ะเนื่องจากว่ายังไม่ถึงวันออกรางวัลนะ
อืม
ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้สอบถามพ่อค้าแม่ค้าถึงความคิดเห็นค่ะที่รัฐบาลจะขายสลากกินแบ่งเนี่ยรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังพ่อค้าแม่ค้าก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเรื่องดีในการควบคุมราคาลดการเอาเปรียบผู้บริโภค
ค่ะ
แต่มุมนึงเนี่ยก็จะเป็นปัญหากับลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุนะ
อืม
เนื่องจากว่าบางรายเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนมั่ง แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตมั่งขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังกังวลว่าลูกค้าที่มาซื้อหน้าแผงเนี่ยอาจจะลดลง เพราะว่าส่วนหนึ่งซื้อผ่านแอปเป๋าตังไปแล้ว แต่ว่าคงต้องเรทต่อไปว่า หลังจากนี้เนี่ยจะมีการเปิดจำหน่ายสลากผ่านแอปเป๋าตังจะมีผลกระทบต่อรายได้ของร้านมากน้อยแค่ไหนค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเทพ่อค้าแม่ค้าเขาอยากฝากถึงกองสลากค่ะก็คือการจัดสรรเพิ่มเลขชุดในแลมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่มีการต้องการซื้อสลากเลขชุดตั้งแต่2ใบขึ้นไปนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยแม่ค้าแต่ละแผงเขาต้องไปหาซื้อจากยี่ปั๊วซึ่งราคาสูงกว่าปกตินะคะอาจจะกลายเป็นช่องทางในการเอาเปรียบผู้บริโภคได้ค่ะ
อืม ค่ะ
เบื้องต้นค่ะกองสลากก็จะเริ่มจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตัง
ว่าให้ขายผ่าน
งวดแรกในวันที่16 มิถุนายน 65 นี้แหละค่ะ
ตัง โดยที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ สามารถทำได้ไหมทำได้ก็ต้องอธิบายความชัดเจนก่อนว่าเขาสามารถทำได้ไหมขนาด
นี่นะคะ ต้องบอกว่าต้องติดตามกันนะ
แต่ถ้าเมื่อออกมาอย่างนั้นมันก็ดีสำหรับ กลุ่มหนึ่งที่เขาสามารถทำได้มันก็โอเคที่เขาจะคือ ถามง่ายๆว่ารัฐบาลต้องการให้ขาย80 บาทเท่านั้นเอง โดยแต่ว่าบางทีโจทย์ของคนซื้อยังต้องการหวยชุด มันจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นไม่ได้อีกเหมือนกันมันก็จะมีแบบเล็ดลอดนิดๆหน่อยๆอีกเยอะเลย
ส่วนมากคนที่มาซื้อ